สัญญาณทำไมตัดเนาะ สวัสดีครับพี่น้อง บรรยากาศอยู่ท่งไฮ่ อยู่บ่ได้ท่งไฮ่ครับ อยู่สวนพี่น้อง ช่วงกลางคืนนะครับ เวลาประมาณ 3 ทุ่มหน่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คืออยู่ในเขตนะครับ ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับพี่น้อง แต่เราจะอนุรักษ์ให้เป็นสวน เป็นไฮ่ อนาคตจะทำโมเดลนะครับพี่น้อง โมเดลทุ่งสวนธรรมชาติในจังหวัดชลบุรี เสียงอึ่งฮ้องเต็มครับพี่น้อง อึ่งก็ฮ้องหลายเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศคล้ายๆ อยู่บ้านเฮานะครับพี่น้อง ท้องฟ้าสลัว ท้องฟ้าอำไพ ท้องฟ้า
เมื่อไหร่ที่ลูกค้ากำลังค้นหาใช้
ครับ
Google Ads โฆษณาสินค้า
เงียบสงัดด้วย สวัสดีครับ คุณอาบี หนองสะดำมานะฮะ เบิ่งบรรยากาศมืดๆ พี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าอึ่งหลายส่ำใดเนาะพี่น้อง อันนี้คือยังไม่ย่างก้าวเข้าไปเขตบริเวณที่มีอึ่งเยอะนะครับพี่น้อง พี่น้องมักเบิ่งบรรยากาศเงียบๆ เหงาๆ หรือว่ากลางค่ำกลางคืนเนาะพี่น้อง ว่าจะ <laughs> อาบน้ำเรียบร้อยครับพี่น้อง ว่าสิเข้าห้องนอนพอดี ฝน ฟ้าฝนครับพี่น้อง มืดครึ้มฟ้าเหลี่ยมพุบพับพุบพับครับ แต่ว่าจักสิตกบ่ตกพี่น้องเด้อ ได้ยินเสียงอึ่ง เสียงกบฮ้องครับพี่น้อง อดใจบ่ไหวครับ ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อคืนที่สวน สวนหน้าบ้านพี่ธานินท์บักกกแค่ว่าสิบรรยากาศเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ คุณพีรพลบุญรอนะครับ คุณย่ายังสาวนะครับ
ทางใครทางมันเสดอายว่า เก็บเอา
เบิ่งบรรยากาศแล้วคิดฮอดบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้อง
จากการน้องให้ได้เข้าใจ ท่องแท้กา
บรรยากาศในสวนว่าสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ
ผิดหวัง คงสอนให้น้องฮู้ว่า สิ่งสิ่งนั้นเป็นของ
เราอาจจะเจออะไรดีๆ ในสวนกลางค่ำกลางคืนเนาะพี่น้อง เพราะหยังก็เงียบไปเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าผมมาผู้เดียวพี่น้อง มุมบรรยากาศก็จะเงียบมืดวังเวงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าตำแหน่งอึ่งฮ้อง กบฮ้องอยู่หม่องใดเนาะพี่น้องเนาะ
กระจอก เช็ดน้ำตาเจ้าบ่ได้ดอก คงเกินหน้าที่ของมัน อ้ายเจ็บพอแล้ว ขอจงเลิกแล้วต่อกัน
กลางวันก็ถ่ายทำมาเยอะแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อยากให้พี่น้องเบิ่งกลางคืน ระวัง สวัสดีครับเพื่อนรักนะครับ คุณปิยทิพย์ จันกลาง สวัสดีครับ คุณลีลา สวัสดีครับ คุณย่ายังแจ๋วนะครับ พอดีมันได้ยินเสียงอึ่ง เสียงไอ้นี่ร้องครับพี่น้อง ก็เลยอยากให้พาพี่น้องมาเบิ่ง ไฟฉายก็มีมาอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่า <laughs> อุปกรณ์มีครับ แต่ว่ามันบ่แจ้งปานใดฮะนะพี่น้อง น่ากลัว <laughs> สวัสดีครับ คุณแสงเดือนนะครับ ป้อมสนาม ไม่ต้องกลัวครับพี่น้อง พี่น้องอยู่ ดูเข้ามาชมหลายคน แต่ผมอะอยู่คนเดียวนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวพี่น้องอาจจะเห็นอะไรดีๆ นะพี่น้อง อาจจะเห็นอะไรดีๆ ก็ได้นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ รับรองว่าพี่น้องต้องตะลึงในเหตุการณ์หลายๆ อย่างพี่น้อง อันนี้ไม่ใช่ช่องส่องผีนะครับพี่น้อง เป็นช่องส่องกบส่องเขียดนะครับ ส่องเบิ่งครับพี่น้อง แต่ว่าผมบ่จับครับพี่น้อง บ่ได้จับเพิ่น <laughs> มืดครับพี่น้อง มืด ตัวนะครับเป็นป่าที่มืดทึบนะฮะพี่น้อง ระวังคนหลอกเด้อ <laughs> คุณนาย บรรยากาศเหมือนแถวอีสานบ้านเราพี่น้อง เอฟเฟกต์เริ่มมาแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ คุณมายุรี นายโศกนะครับ ก่อนสิหลับสินอนพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเจอบรรยากาศที่แบบน่าตะลึง น่าตื่นเต้นนะพี่น้อง ใกล้สิเข้าพรรษาเนาะพี่น้องเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านทุกพระองค์ ขออนุญาตในการถ่ายทำปู่ย่าเด้อ ขออนุญาตในการถ่ายทำลูกหลาน มาถ่ายทำนำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้ม่วน ได้ซื่น ได้คิดฮอดบ้าน คิดฮอดซองเนาะ ปู่ย่าเด้อ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขาพี่น้อง ย้ำนะครับ ไม่ใช่รายการช่องส่องผีเด้อพี่น้องเด้อ แต่คนมีบุญวาสนาดีอาจจะเจอนะพี่น้อง อาจจะเจอโชคเจอลาภนะ วังเวียงของอึ่งครับพี่น้อง พุ้นนะครับ จับคู่ พี่น้องเห็นบ่ครับ จับคู่กอดเกี้ยวกันนะครับ เพราะว่าถึงเวลาเพิ่นสิผสมพันธุ์ของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศก็จะวังเวงนะพี่น้อง ถ้าย่างข้ามไปนี่จักหน่อยพี่น้อง ฮ้องระงมครับ น่าจะประมาณคร่าวๆ เยอะ เยอะครับ เยอะ ยอมรับว่าเยอะเลยนะครับ บรรยากาศค่ำคืน สำหรับค่ำคืนนี้เด้อพี่น้องเด้อ อาศัยไอ้กล้องโทรศัพท์พี่น้อง พี่น้องอาจจะเจออะไรดีๆ ที่พี่น้องอยู่ในไลฟ์สดที่กำลังติดตามรับชมนะครับ เอาบรรยากาศนะครับ บางทีมันก็จะมีควันมี เป็นแสงบรรยากาศ อันนี้คือไม่ได้สร้างเอฟเฟกต์อะไรนะครับ สวัสดีครับคุณจรัสนะครับ เจริญภูมิพี่สาวนะครับ สวัสดีคุณยายนะครับ คุณยายถวิลเอาอึ่งมาให้ อึ่งไข่มาให้ยายแน่อ๋อ อันนี้คือไลฟ์สดๆนะครับพี่น้องคือว่าพี่น้องเห็นแบบเรื่องไหนก็ว่ากันไปเนาะพี่น้อง เห็นภาพบรรยากาศจังไหนครับนี่ครับพี่น้องผมสิส่องให้เบิ่งว่า ห้องละงมละงาวครับเป็นบ่อนะครับ แล้วตรงนี้คือเป็น คล้ายๆป่าดงดิบพี่น้อง ไต่กบไต่เขียด บ่ล่ะบ่ครับบ่ได้ไต่ครับคือพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศไอ้ ได้อึ้งบ่ครับ <laughs> สวัสดีครับคุณสมพรมงหอมนะครับบ่ได้มาไต่ครับ พาพี่น้องมาฟังเสียงบรรยากาศอึ่งห้องอยู่หน้าบ้าน ที่ชลบุรีอันนี้พี่น้องอันนี้คือ เป็นวงเขตจำกัดนะครับนี่คือธรรมชาติของแมลงมุมพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ เพิ่นบอกว่าเขาไปบ่ได้ครับอยู่ ข้างในนี่คือเป็นป่าดงดิบ อาจจะเป็นเมืองสักอย่างนะพี่น้องเนาะตั้งแต่ตะก่อนสมัยก่อน โบราณเพิ่น แต่ชอบครับผมรู้สึกว่าชอบภาพนี้มากนะพี่น้อง แคปหน้าจอไปเบิ่งนะครับพี่น้อง อันนี้คือแมลงมุม ก่อนที่ข้ามหัวไปนะครับ สวยมากครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ดูนะพี่น้องเด้อนี่ โอกาสที่พี่น้องจะได้ดูแบบอย่างเงี้ยหายากเหมือนกันนะครับ แม้แต่ตัวผม เข้ามาสวนทุกวันนะครับแต่ไม่เจอนะครับนี่คือ พญาแมลงมุมนะครับ โอ้สวยงามครับสวยงามครับ อันนี้คือไม่ใช่เป็นสร้างภาพเอฟเฟกต์อะไรทั้งสิ้นนะครับพี่น้อง คือเป็นภาพจริงเสียงจริงนะครับ มุมข้างในจะเป็นยังไง ผมไม่สามารถที่จะเดินเข้าไปได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นป่าหกพี่น้อง เป็นคนละแดนจากที่สวนผมนะครับพี่น้อง เข้ามาทักทายนะครับ ครูบาอาจารย์ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขาครับ นี่ ให้พี่น้องได้เบิ่งว่า อาจจะเห็นเนาะพี่น้องเนาะ เว้าเรื่องเลข ผู้มักเลขก็เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย พี่นี่ครับพี่น้อง สิ่งมหัศจรรย์ธรรมชาติพี่น้อง นี่เอาใกล้ๆเลยพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ คือผมไม่ได้เติมแต่งสร้างให้เป็นภาพอย่างนี้นะครับ คือว่าท่านสร้างมาเองนะครับ สวยงามครับพี่น้อง โอ้ แมงมุม แมงมุมครับ แม่นอยู่ <laughs> อ่ะ พี่น้อง พี่น้องเขาสิเบิ่ง เห็นหมดแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่ซั่นก็เบิ่งย้อนหลังครับ เพราะว่าฝนเริ่มลงเม็ดน้อยหนึ่งครับพี่น้อง โอ้โห หมอกควันมาเรื่อยๆ พี่น้อง ปู่ย่าเพิ่นสิเข้าบรรทมจำศีล ถึงเวลาเพิ่นพักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็แม่ตานีเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือการเกษตรนะครับ มันมืดครับพี่น้อง อยู่ผู้เดียวก็รู้สึกวังเวงนะครับพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับ นี่คือเป็นช่องพี่ธนินท์บ้านกกแค ไลฟ์เฟซบุ๊กให้พี่น้องได้ดูบรรยากาศค่ำคืนที่ฮั้วที่สวนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็มาเบิ่งแล้วก็พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ แมงมุมเพิ่นเฮ็ดฮัง ได้บรรยากาศพอดีเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเห็นหน้าผมบ่ <laughs> หลุดออกมาจาก ความมืดพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้อง มาหม่องแจ้งๆเนาะพี่น้องเนาะก่อนสิลา คลิปนี้ไลฟ์สดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถึงเวลาได้ พักผ่อน ทักทายพี่น้อง เอาแจ้งแล้วบัดนี้ เอาพี่น้อง สำหรับค่ำคืนนี้พี่น้องพาพี่น้องเขาเบิ่ง อ่อนซึ้งอ่อนซ่อนอึงคือหลายคัก หลายครับหลายยอมรับว่าหลายเลยครับแต่ว่าอยู่หมู่นี้บ่ได้จับมากินเด้อพ่อลุงเด้อ อนุรักษ์เป็นธรรมชาติ นะครับ คันอยากกินก็ไปซื้อ <laughs> ทางที่กินบ่เบิดก็ซื้อมาปล่อยครับก็เลยเป็นแหล่ง ธรรมชาติ จะสร้างเป็นโมเดลท้องทุ่งนาพี่ธนินบ้านกกแคที่จังหวัดชลบุรี ถ้ามีโอกาสมีกำลังเงินพอเนาะพี่น้องเนาะจะสร้าง ให้เป็นโมเดลเป็นธรรมชาติ ในเมืองนะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องได้มาเที่ยวมาหาได้มาพักผ่อนนะครับพี่น้อง บรรยากาศในบ้านพี่ธนินบ้านกกแค ด้านหน้าบ้านด้านหลังบ้านเป็นสวนธรรมชาติให้พี่น้องเบิ่งว่า คล้ายๆบรรยากาศอยู่เหมือนเขาเอิ้นว่าอยู่คล้ายๆบ้านเฮาครับพี่น้องเนาะ เสียง หยังก็เสียงจิ้งหรีดเสียงจิโปมจิโปมบ่มีครับแต่ว่าเสียงจิ้งหรีดนี่หลายอยู่ครับจิ้งหรีดแล้วก็ เสียงกีซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ บางท่านก็อาจจะ ไม่รู้ว่าจิ้งหรีดจีซอนอะไร <laughs> อะไรเงี้ยคือ ด้วยสำเนียงผมเป็นคนอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยากสิเว้าภาษาอีสาน ในการสนทนา ดีกว่านะพี่น้องบางท่านก็อาจจะฟังไม่รู้ก็ขออภัยพี่น้อง พยายามสิเว้า ให้พี่น้อง ไทยอีสานบ้านเฮาแล้วก็ ทุกภาคทุกส่วนทุกภาคทุกจังหวัดแล้วพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งว่า บรรยากาศ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนะครับ ฟ้าครึ้มทั้งวันครับพี่น้องแต่ว่า ฝนตกลิ้นไปปล่อยเป็นระยะตั้งแต่เช้าจนฮอดบ่ายในจังหวัดชลบุรีครับพี่น้องบรรยากาศ ท้องฟ้า ฝนครึ้มทั้งวันนะครับ กบอึ่งกับเขามาผสมพันธุ์กันเนาะพี่น้องเนาะ เสียงสัตว์ ที่อยู่ในใต้ดินเพิ่นก็ ดินดำน้ำชุ่มนะครับพี่น้อง เริ่มออกโตมาจากใต้ดินนะครับพี่น้องเพื่อมาผสมพันธุ์ตามฤดูกาลของแต่ละสัตว์ทุกชนิดนะครับพี่น้องเนาะพี่น้อง สำหรับ <laughs> มื้อนี้ก็ได้ เว้าได้หยอกหัว ม่วนกันแล้วก็ให้เบิ่งบรรยากาศว่าอยู่ หน้าบ้านผมบรรยากาศ ช่วงค่ำคืนแล้วก็ฟังเสียงอึ่ง ฟังเสียงกบเนาะพี่น้องเนาะ ว่า <coughs> หาลางคนก็คิดฮอดบ้านครับพี่น้องด้วยสถานการณ์โควิดเนาะพี่น้องเนาะมัน ไปหาสู่กันยากเนาะพี่น้องเนาะ จักมื้อใดมันสิซามื้อใดจักมันสิเซา แต่ว่า พี่น้องเฮาต้อง เบิ่งว่า สมหนสมควร สมหนสมควร <laughs> หมายถึงว่าพี่น้องว่า ขออนุญาตตั้งกล้องครับพี่น้องเพราะว่า ถือ กล้อง ปวดแขนนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับคุณสิ่งที่เหลือสวัสดีครับคุณ ศิริพันธ์เจริญภูมินะครับสวัสดีคุณนันนะฮะสวัสดี สุภูสุคนล่ะครับพี่น้อง แสงสีเสียงอยู่หน้าบ้านผมไฟใส่ไฟหลายครับเพราะว่า ผมในบ้านผมนี่คือต้องเปิดแสงสว่างตลอดนะครับพี่น้องด้วย ความเชื่อหรือว่าความศรัทธาหรืออะไรก็คือพยายามอย่าให้มันแจ้งสว่างตลอดครับเพราะว่ากลางคืน เปิดแสงสว่างให้ รับความแสงสว่างเพราะกลางวันเราอาศัยแสงพระอาทิตย์นะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้อง บ่มีหยังหลายพี่น้องมื้อนี้ก็มาหยอกมาล้อพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศท้องทุ่งแต่แสงสีไฟมันสิบ่ค่อยแจ้งปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ เอาไว้คลิปหน้าครับเวลาค่ำคืน ยามสิไปส่องเบิ่งอึ่งเบิ่งกบเดี๋ยวผมจะเตรียมระบบแสงสีไฟให้พี่น้อง ได้ไฟฉายมาอันนึงครับพี่น้องแต่ว่า นี่ครับ แจ้งบ่พอครับพี่น้องมันก็ได้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ เอา สวัสดีครับคุณพลอยนะครับ แล้วก็ทุกท่านก็แล้วกันพี่น้อง สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ผมพี่ธานินทร์บ้านกกแค ไลฟ์สดให้พี่น้องได้ดูบรรยากาศ คนบ่ได้มีโอกาส ทุกท่านอยากกลับบ้าน แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดนะครับ ไปบ่ได้ ผู้ใดเจ็บ ผู้ใดป่วยก็ไปเยี่ยมไปยามกันบ่ได้พี่น้องเอ้ย ทุกคนต่างภาวนานะครับ พี่น้องให้โควิดหายจากทั่วโลกทั่วประเทศก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ หายไปซะ สวาหายไปนะครับ ครับพี่น้อง สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ผมพี่ธานินทร์บ้านกกแคนะครับ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับ ไอ้หนุ่มมาดโก้ โจยมนินทร์นะครับ กาแฟสะเดิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้อง ส่งมอบเป็นกำลังแรงใจให้ทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมหรือว่าติดตามเบิ่งย้อนหลัง ให้มีความสุขนะครับ อยู่ดีมีแฮงนะครับ ปราศจากโควิด อย่าได้เข้ามาก้ำกายนะ FC ที่น่ารักทุกคน แล้วก็ FC หลายๆ ท่านก็แล้วกันเนาะพี่น้อง สำหรับค่ำคืนนี้ผมพี่ธานินทร์บ้านกกแคก็กล่าวคำว่า สวีดัสสวัสดีครับผม สวัสดีครับ คุณธัญญานะครับ ท้ายสุดมาพ้อกันไหมครับ สำหรับค่ำคืนนี้กล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง